สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้าฮานอยมัดรวม แนวทางวันพุธวันที่ยี่สิบสี่เดือนเก้าจ้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลวันที่ยี่สิบสามสำหรับหน่วยมัดรวม แนวทางเลขเด่น หนึ่งกับสี่กันเด่นสาม ผลน้อยรอบแรกเฉพาะกิจจ้า สองแปดศูนย์สามเจ็ด บนนี่พลาดไปจ้ะสองแปดศูนย์ล่างสามเจ็ดนี่ มาตรงๆจ้ะ จับปากกามาผิด สามเจ็ดมาตรงๆจะชุดกันเน้นพิษโตชุดกันเน้นสามหาสามหกเนาะมาสามเจ็ด สำหรับน้อยรอบพิเศษจ้ะ แปดสี่เก้าล่างเจ็ดหก ล่างเจ็ดหกนี่พลาดไปสำหรับสี่เก้าบนนี่จับคู่พลาดไปเนาะมีสี่แปดเข้ามาสี่เก้าสำหรับสี่แปดของเฮาอยู่ผิดตำแหน่งจ้ะโอ้โหมาหลักร้อยหลักสิบเด่นสี่ของเฮามาจ้ะสำหรับบนรอบพิเศษจ้า พลาดไป สำหรับน้อยรอบปกติจ้าบนมาตองแปดหลังสี่สามปาโท ตองโผล่มาเลยมือนี่เนาะ ตองแปด โอ้โห ล่างสี่สามสำหรับสี่สามคู่เด่นของเฮานอนมาเลยจ้ะล่างรอบปกติจ้ะชุดเด่นนี่คือเด่นสี่ของเฮามาจ้ะสุดกัน เด่นสามจับคู่เข่าโตกับสามสี่ คู่เด่นของเฮานอนมาเลยตัวนี้เด่นสี่กันเด่นสามสามสี่ สำหรับน้อยรอบ วี พี จะบนเก้าเก้าหกสี่หนึ่งสำหรับสี่หนึ่งคู่เด่นของเฮานอนมาเลยจ้ะคู่กันมาเลยเข้าหนึ่งสี่จ้า ตัวเน้นเต็มเต็มเด้อจ้า เด่นสี่มาเด่นหนึ่งมา สามตัวบน สามตัวบนนี่ถือว่าพลาดไปเนาะ สิมีใกล้เคียงแน่น้อยหนึ่งก็คือน้อยรอบพิเศษเนาะเข้ามาแปดสี่เก้าของเฮามีสี่หาแปดเนาะ สำหรับ ห้าน้อยมารวมของเฮามือนี่ปังเนาะสามน้อยเต็มเต็มจะพลาดแค่สี่เก้ารอบพิเศษโตเดียวน้อยเดียวสี่ครบสี่น้อยจะสำหรับตัวประกบคู่จะอ้าวตบมือจะตบมือ ปังจะมือนี่ สำหรับแยกน้อยของเฮานี่มาแค่เลขเด่นเนาะน้อยสุดท้ายเลย สำหรับมื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจะลาวพัฒนาลงให้สองสูตรห้าน้อยก็ลงให้สองสูตรเนาะสายหุ่นก็ลงให้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะสองทุ่มสามทุ่มเราจะทยอยลงให้จะสนใจแนวทางใดสามารถรับชม ย้อนหลังใดเลยจะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้าพาดมื้อนี้หลายแนวทางเว้าจนเสียงแหบ สำหรับน้อยรอบ ฮานอยมารวมจ้าบ่แม่นน้อยรอบ แนวทางมื้อนี้เลขเด่นไฮเด่นหกกับเก้าจะสำหรับมัดรวม หลายแนวทางก็เว้าผิดเว้าถูกงงๆอะไรเด้อเนี่ย จักสิไปทางใดดี สมองบ่เฮ็ดงานแล้วเนาะจับคู่เด่นหกจ้า น้อยมัดรวมมีหกเจ็ด หก แปดหก เก้าหกศูนย์ สำหรับเด่นเก้า ศูนย์เก้า หนึ่ง เก้าสองเก้า สาม กันเด่นแปด ศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแปดสามอยู่มุมสุดท้ายจ้ะสามตัวบน แปดหกเก้า เลขเด่นนะแปดหกเก้า สามแปดศูนย์ สี่เก้าสอง เก้าหนึ่งแปดจ้า โตเน้นจ้ะโตเน้น สามตัวบนมือนี่เน้นสี่เก้าสอง สามแปดศูนย์กันจ้ะแปดหนึ่งแปดสอง เก้าสองเก้าสาม เก้าหกอ่าหกเก้าหกศูนย์ เบิ้ลเลขเด่น ลาวพัฒนาเบิ้ลเลขเด่นสูตรเดิมสูตรลักนี่ลืมเน้นจ้ะ หาสำหรับ ฮานอยมันรวมของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยเนาะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆสี่น้อยละกันเนาะจะขอให้ปังๆทุกๆแนวทางละกันจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า